อืมอืมสวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมบอลอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมนะครับผม LIMBO ปะเราเริ่มต่อจากครั้งที่แล้วก็คือมีตรงนี้นะครับผม ผมคาดว่าน่าจะเป็นกับดัก ซึ่งเราต้องเหยียบสักจุดตรงนี้ หรือจุดด้านล่างนี้นะครับผมเท่าที่ผมจำได้นะ น่าจะประมาณนี้แหละไหนลองดิ แต่ผมเดาว่ามันน่าไม่ให้เหยียบตรงตรงกลางนี้นะครับ ลองดู อ้าว อ้าว อะไรวะ เธอสรุปคือเหยียบตรงกลาง <laughs> ตรงทีจะไม่ได้ลืมๆนะ โอเค ไป อ่า อันนี้ลองไม่ได้นะครับ น่าจะเหยียบตรงนี้แล้วก็กระโดด อ้าว โอเค เฮ้ย เหยียบแค่ขาเอง ใช้มือไต่ต่อก็ได้นี่หว่า โอเค อืม ได้แล้ว แล้วจะข้ามยังไงล่ะเนี่ย เราจะข้ามยังไงก่อน โดดเอาเหรอ ได้เหรอ นี่ไกลอยู่นะ ตายไปเนี่ย โดดไปเนี่ย เอ้ย ได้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  <laughs> ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไปฮะ คุณผู้ชม ไปต่อ นี่บอกแล้วผมเล่นมาถึงประมาณนี้แหละมั้ง หรือไม่ก็ มันจะมีด่านหนึ่งที่ผมทำไม่ได้สักทีผมก็เลยลบทิ้งไปนะ ผมจำไม่ผิดน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ นี่หรือเปล่า ใช่เปล่า ใช่เลยนี่ตรงนี้แหละ ผมทำไปตรงนี้ไม่ได้ ผมก็เลยเลิกเล่นมันเลยนะ ไม่ได้เล่นเลยตอนนั้น เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้จะปีนสิพี่ อืม ไปด้าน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  โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเราไปดันอีกข้างนึงดีกว่าจะได้สะดวก เอ้าไม่ได้จะปีนบันไดโถ อืมไป ดันดันดัน ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะต้องไปดึงเชือกทางฝั่งของด้านบนแล้วให้รีบเดินลงมาในส่วนของด้านล่างนะฮะ ต้องรีบเลยนะ รีบแบบรีบเลย โอเค เราไม่สามารถโดนพวกอะไรอย่างนี้ได้ โอเค เราต้องเอาให้รวดเร็วนะฮะ เอาอีก เอาอีก มากกว่านี้อีก แน่ใจนะ หนึ่ง ไป รีบๆๆไม่ปีนนะ ไม่ปีนนะ ไม่ปีนนะ อย่าพึ่ง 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 โอ้ย วิ่งดิ นี่ไง ได้แล้ว อ้าว อะไรวะ โอ๊ย ไปต่อครับคุณผู้ชม ทำซ้ำแบบเดิมแบบเมื่อกี้เกาะทันแล้วแต่ มันหลุดเฉยเลย มือไป ไอ้นั่นโดนนั้นมันเลยหลุด ไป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 รอบนี้เราต้องได้ครับคุณผู้ชม โอเคเรา หมายที่ต่ำๆมาก่อนเราจะได้ ไป เร็ว รีบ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  จึ๊บ และเราก็ต้อง รีบวิ่งไปถึงตรงนั้นโดยการ เราต้องไปยังไง อ๋อเดี๋ยว โอเคโอเคเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ คือเพิ่งอ๋อเพราะว่าผมเล่นไม่ถึงตรงนั้นไง เคลียร์มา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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามามันมันไม่นั่นไป เอาเราเหยียบลาดไม่เป็นไรด้วย อ้าว เราตายนะฮะโดด ดึง เราเหยียบแบบไม่เป็นไรแต่ถ้าไประหว่างตรงกลางคือโดนบี้หัวแตกนะฮะ ที่จริงหลังจากจบเกมนี้ผมก็อาจจะเอาเกมแนวแบบ LIMBO เนี่ยมาลงในช่องอีกนะ เพื่อที่จะได้แบบมีแบบ ยังไงเกมที่มันแบบมีเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้ซึ่ง ผมจะพยายามหามาให้แล้วกันนะ โอเคไป โดด อือ ลงสิพี่อย่าเกาะเอา โอ้โถไม่ทันแน่เลยนะจับใหม่ก่อน เหมือนกับว่าเราต้อง ไป อ้าว ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงเนี่ยอ๋อมันเริ่มใหม่นี่เนาะใช่ใช่ใช่ ลืมลากลืมลากโอเค เดี๋ยวไม่ได้จะปีน ไม่ได้จะกระโดดด้วยอะไรวะ โอเค ลากไม้เลยลากไม้เลย ไกลไปไกลไปดันให้ไหมนั่นโอเค ผมต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ ไม่ใช่อัดคลิปสิบหกนาทีอยู่แต่ตรงนี้นี่ไม่เอานะ เออโถอุตส่าห์คำนวณว่าไม่ถึงแน่ๆ ยิบอื้อ เรา เราต้อง หนึ่งสองโดด จ่อยละ วิ่ง เออโอ้ยผ่านแล้วเว้ยเอาล่ะครับผู้ชม ผ่านจากตรงนี้แล้วใช่ไหมฮะทางหน้าต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงต่อผมเล่นถึงแค่นี้นะ ไปต่อครับผู้ชม นั่นแน่ เจ้าเห็ดแล้วก็หนูเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อนี่ศพคนปะเนี่ย มีเห็ดโตด้วยป่ะ เห็ดโตด้วยเห็ดเรืองแสง เอ้นั่นมันอะไรกัน ไม่ใช่เดินเข้าไปแล้วจุ๊บหัวงี้ไม่เอานะ เอ๊ะนั่นไงนั่นไงไอเดียว เจ้าจะไปไหนเจ้าจะเดินไปไหน เดินอ๋อแพ้แสงแพ้แสง เดินไปไหนเดินไปไหนแล้ว อ๋อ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 อันนี้ผมไม่ได้เลื่อนไม่ได้อะไรนะมันเดินของมันเองโอเคอันนี้อันนี้เมื่อกี้ผมกระโดดนิดหน่อย ไม่ใช่เดี๋ยว เอโดนแสงไม่ได้เดี๋ยวตายนะโดนแสงอ่ะ ความรู้สึกผมน่าจะให้เจ้าตัวนี้กินนะฮะกระโดดเออนั่นแหละ น่าจะใช่นะกล่องนี้มันไว้ทำอะไรหรือเปล่าลองลองเขียนไปดู น่าจะใช้ทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช้แล้วล่ะโอเคไป มันภาพมันซูม โอเค อ้าวให้ทำอะไรเลยเนี่ย อ้าว อ๋อเหมือนกับ มันคืออะไรอะ ผม ผมงงกับการบังคับของเกมนี้มากเลย ผมบังคับอะไรไม่ค่อยได้นะ ไปต่อดีกว่า เฮ้ยอะไรกันหนูเหรอ ไม่ใช่หนูกบเปล่า กบ น้องกบ โอเคเราปีนไปตรงนี้ได้ เราต้องทำยังไง อันนี้คืออะไรเนี่ย ท่อเหรอ ต้องเอา ท่อมาต่อกันใช่ไหมไหนลองสิ โอเค ท่อมาต่อกันแล้วไงต่อ รู้เราต้องไปเปิดน้ำก่อนไหนเราลอง มันต้องมีน้ำใช่ไหมเนี่ยเออถึงโอเค เดินต่อครับ อ้าว แค่นี้เหรอ ต้องทำไง ดันแล้วมีอะไรออกไม่มีเนี่ย เราก็นึกว่าไอ้นั่นได้ แล้วเราต้องทำยังไง ท่อน้ำเหรอเราต้องไปเปิดท่อน้ำใช่ไหมแล้วแล้วจะไปเปิดตรงไหน รู้ว่าสัตว์หรือว่าเจ้ากบตัวนี้มัน มีอะไรบางอย่างที่เราต้องใช้มัน เดี๋ยวยังไม่ทันเลยรอก่อนสิ เอาเดี๋ยว เออเนี่ย ไปเลยไปเลย ฉันว่าแกต้องสามารถช่วยอะไรฉันได้แน่นอน อะไรอะ อ๋ออุ้ย แหม โอเค หลังจากนั้นก็ อ้าว อะไรกัน อยู่ดีๆฝนก็ตกนะฮะ อ๋อใช่ไงฝนตกเป็นน้ำเราก็ต้องเอาท่อ ระบายน้ำเมื่อกี้ไปต่อให้น้ำมันไหลหรือเปล่า แล้วทำให้มันไหลทำไม อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง อึ๊บ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อให้น้ำไหลเพื่อเราจะได้ข้ามไปได้ใช่ไหมเนี่ย แล้วตรงนั้นก็มีกล่องอยู่ด้วย ไม่ไม่ใช่กล่องสีไม้โอ้มองไงเป็นกล่องวะเนี่ย อ้าว จม เราต้องเกาะไว้ตลอดเหรอแล้วเราจะไปยังไงอะ อ้าว ก็ที่แรกไม้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้เป็นไรไปเนี่ยทีแรกไม้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เนี่ย โอเค รีบไปด่วนๆ เราไม่สามารถไปได้นะจะท่อนไม้นั้นต้องพาเราไป ไปสิเฮ้ย มันลอยอยู่กับที่เดี๋ยวเราจะไปยังไงวะหรือว่าเราต้อง ผลักให้มันอยู่ตรงกลางเราโดดแล้วเราโดดตึงๆไปนั้นแหละ คงต้องผลักให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่าตรงนี้มันปีนได้เราก็สามารถปีนขึ้นไปไอ้นั้นได้ โอเค เราคงต้องผลักให้มันไปอยู่ตรงกลางประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นระยะที่เราสามารถโดดไปหาท่อนซุงได้แล้ว แล้วเราก็สามารถโดดจากท่อนซุงไปอีกฝั่งหนึ่งได้ โดด เออ โอเค มาดูกันนะครับว่าที่ผมคำนวณไว้มันจะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว ตั้งใจจะโดดเนาะเมื่อกี้ผมเตรียมพร้อมกระโดดเลย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวลืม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  ลากลากท่อนก่อนลากท่อนก่อน อยู่ตรงกลาง เฮ้ยจะไปไหนเนี่ย โอเคเรียบร้อย โดดอึ๊บอืม หนึ่ง สอง โดด นั่นแหละนั่นแหละอุ้ยโอเคใช่จริงด้วยทันทันทัน งั้นเราก็ไปต่อกัน ไม่ภาพมันขยายออกล่ะ ต้องการให้เห็นฉากอะไรหรือเปล่า อะไรอะ น้ำเหรอ สีดำๆน้ำพิษปะอ้าว อ้าว อะไรเนี่ย ตายเนี่ยโอ้ตายแล้วโอ้ เกาะได้ปะเนี่ย เออเกาะได้เกาะได้เกาะได้ นั่นก็คือน้ำ สไลด์ ต้องดันไปเหรอ แสดงว่ากล่องเราสามารถเอาไปทำอะไรได้ แน่ เจอปริศนาอะไรอีกแล้วเหรอนี่ ถ้างั้นก็ผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา เล่นกันใหม่นะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ชอบ LIMBO คลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์ครับผม กด Subscribe ด้วยนะฮะ ให้กับ Channel น้อยๆ Channel นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย